ก็มาสนุกกับ Into Dead เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ part ที่ 6 แล้วเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ มาอยู่กับป้ากับลุงเขานะ เพื่อสุขภาพจิตนะ เราต้องให้พวกเขาหาอะไรสนุกสนุกทำเนาะ Old Ballet Friday September เรามาอยู่ เฮ้ย ครั้งนี้มาตอนกลางคืนด้วย ใจเย็นๆ เฮ้ย มันอยู่ข้างใน เฮ้ย มันอยู่ข้างใน ใจเย็น รอแป๊บหนึ่งกว่ามันจะออกมา ใจเย็นๆ เฮ้ย โอเค มันไม่อยู่แล้ว My God Oh my god เฮ้ย เราต้องจัดการตัวนี้ก่อน เฮ้ย ข้างบนก็มีอีกตัวนึง Oh my god นี่ นี่นะ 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 ฆ่า ฆ่า โอเค เฮ้ย มันลงมาป่ะ โอเค ใจเย็น Oh my god เฮ้ย มีอีกตัว โอเค ของหมดแล้วนะ หวังว่าไม่พังนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยว ไอตัวข้างล่าง ข้างบนมันลงมา ไม่น่าจะลงมานะ ใจเย็น โอเค ลงมาเปล่า เฮ้ย ทำไมมันไม่เดิน เฮ้ย ตัวนี้มันเห็น เฮ้ย ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้ my god ใจเย็น สู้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  เฮ้ย มาเปล่า เอา เฮ้ย ตามว่ะ เฮ้ย มันตาม โอเค หนีกลับบ้านก่อน ตกลงแล้วภารกิจล้มเหลวนะท่านผู้ชม ต้องเล่นกลางวันแทนไปแล้วกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเรา ทำอะไรดีอะ นี่ ตรงไหนดี เหมือนเราจะต้องใกล้เวลาย้ายบ้านอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้อ เหนื่อยจัง โอเค ไม่แน่ใจว่าจะย้ายไปอยู่ไหน อันนี้ฟู้ดก็เยอะอยู่ อันนี้รู้สึกจะเป็นอาวุธเยอะ ย้ายแล้วกันเนาะ มันต้องย้ายแล้วอะ ไม่ย้ายก็แย่อะ เพราะว่าที่เรากันไว้มันช่วยอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอเค เรามาแล้ว เดี๋ยวให้ลุงเซบาสเตียนเขาทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เนื้อสัตว์ไม่มีเลย โอเค เรียบร้อย ไม่มีอะไร จบ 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 ทำไงดีอะ อันนี้มีของกินเยอะอยู่ มีที่ย้ายอยู่2ที่นะ ตรงนี้ก็อาหารใช้ได้อยู่ 2อันเนี้ยแบบ น่าโอเคนะ โอเค เราไปเลย นี่ ตอนนี้ขวานมีด กระสุนต้องพกดิ เอาไปเยอะอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ทำไมยิ่งเล่นไป ไอ้นี่ซอมบี้มันยิ่งแบบรุนแรงมากขึ้นอ่ะ เหมือนมัน รู้ว่าขนาดเราไม่ทำอะไรอ่ะ เราแอบอยู่เฉยๆอ่ะ มันยังมากวนอ่ะ โอเคไปต่อ ให้ลุงไปดีกว่าไหม โอเคขึ้นมาดูข้างบน มีที่ปลูกผักด้วยนี่ เราสามารถปลูกผักได้ แต่ปลูกไม่ได้ ขาดผลไม้ขาด ผักนะ เราไม่ได้ฟาร์มมาท่านผู้ชม แย่เลย แล้วทำไงอะ โอเค แล้วไอ้ตรงที่เราไปเมื่อกี้มันไม่มีของให้ฟาร์มเลยนะ ไปเฟลมาครับ เนี่ย โอเค เราต้องไปทำกล่องก่อนนะ เราถึงจะปลูกต้นไม้ได้นะ ไม่มีกล่องก็ไม่เอาไปวางไม่ได้นะคะ โอเค ลุง เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าลุงจะไม่ทำอะไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามากั้นตรงนี้ก่อน ให้ลุงเซบาสเตียนมี งานการทำนะ จะได้ไม่ต้องไอ้นั่นใช่ไหม โอเค ต่อ ไปเริ่มกันเลย ที่เดิมเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้บาเลต Saturday มาอีกรอบแล้วครับ ตอนนี้เราต้องค่อยๆไปนะ รู้สึกเหมือนพวกซอมบี้มันรู้มากอะ ท่านผู้ชม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปิดก่อน ปิดก่อน ใจเย็น ใจเย็น โอเค เฮ้ย มันหายไปหรือยัง โอเค ขุดก่อน ได้อยู่ ของไม่มีเลย ไปต่อเฮ้ย หลอนวะ ไป ค่อยๆใจเย็น เฮ้ย มันคงไม่เป็นไรหรอกคุณ ไม่เห็น ไม่เห็น มีน้ำนะ เฮ้ย กระเป๋าเต็มอีกแล้ว เอาไว้ก่อนเนาะ นี่มันเห็นเรา มันเห็นเราท่านผู้ชม ขึ้นไปบนดีกว่า ใจเย็นใจเย็น การลุงแกก่อน เฮ้ยมันเห็น เห็นได้ไงวะเนี่ย ไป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  เฮ้ยออกมานอกก่อน นี่แน่นี่แน่ ต้องให้พี่รุนแรงนะเราอะ ไม่อยากรุนแรงเลยค่ะเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้ยกระโดดเอ้ยนี่นี่ นี่แน่เฮ้ยมันกระโดดมา นี่แน่เฮ้ยมีอีก มีทั้งสองตัว นี่แน่นี่อุ้ยโอ้ my god ต้องกลับท่านผู้ชม อยู่ไม่ได้ Daytime Sunday เอาวันอาทิตย์แล้วเหรอเนี่ย ท่านผู้ชม บ้านก็จะพัง ไปนี่ต้องแบบ เอาให้คุ้มอ่ะ โอ้ my god ต้องไปอีกรอบไป กลางวันไปกันแล้วกัน โอ้ย เหมือนไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย กินข้าวแป๊บนึง โอเค สร้างไม่ได้นะ สร้างได้แต่ค้อนอย่างเดียวอ่ะ ปืนสร้างได้ไหม กระสุนได้อยู่ชิ้นเดียวเอง โอเค ได้อยู่ชิ้นเดียวนะ สวัสดีลุง ลุงมาทำอะไรข้างบนเนี่ย อ๋อ มีเตียงนอนด้วย ตรงนี้ปลูกผักข้างบนนะ โอเค เราลงมาข้างล่าง ทำกับข้าวได้ แล้วก็ ของทำกับข้าวได้นะ โอเค ไป ป้าทำอะไร เฮ้ย ป้าหิว โอเค เรียบร้อย รู้สึกกับข้าวเราจะน้อยลงแล้วนะท่านผู้ชม ต้องใจเย็นๆแล้ว โอ้ my god โอเค ทำกับข้าวนิดนึง ขึ้น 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 นอนแล้วกัน ดีนะที่มี2ที่นอนท่านผู้ชม โอเค ได้โอกาสเดินทาง จัดไป มาที่เดิมไหน มาตอนกลางวันดูดิ กลางคืนมา2รอบแล้วไม่ผ่านนะ มาดูว่ารอบนี้เราจะผ่านกันไหม ค้นไปแล้ว เฮ้ย ขึ้นไปบน เฮ้ย มันไม่น่าอยู่แล้วนะ ไอ้ที่เราฆ่าไป2ตัว ไม่มี ไม่มีนะ เฮ้ย เดี๋ยวดูข้างบนก่อน ข้างบนก็ไม่มี โอเค เฮ้ย มาตอนกลางวัน พวกมันไม่อยู่ เรียบร้อย ขึ้นมาบนดิ โอเค ขนให้หมด เฮ้ย เอาแค่เก็บก่อน เอาของสำคัญก่อนนะ ไม่มีแล้วใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย อ๋อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นมาฝั่งนี้ เฮ้ย อยู่ไหม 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 โอเค ของกิน กระเป๋าเต็ม เฮ้ย นี่ไง นี่ไง จ้องเราอยู่พอดี เราไม่หันไปทางอื่นด้วย เรียบร้อย เป็นนะว่า เราต้องกลับนะท่านผู้ชม กลับดีกว่า แย่แล้ว แย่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  มันคอยเราอยู่ แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ <coughs> เสียงหาย มันรอเราอยู่ข้างบนน่ะ นั่นน่ะดี เรียบร้อย จบ ขึ้นไป เฮ้ย ไม่กระดิกเหรอ นี่นะ นี่นะ นี่แน่ เฮ้ย พังอีกแล้ว อย่าบอกนะมีข้างบนอีกอ่ะ โอเค พี่แก๊กเราก็ออกมานะ เฮ้ย เลือดเต็มอ่างเลย โอเค อย่างน้อย ก็มีให้ค้นนะเนาะ เฮ้ย มีไม้กันขาเจ็บด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไปต่อกันเลย ขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ หรือสำหรับปิดไฟ โอเค กระเป๋าเราเต็มแล้วนะท่านผู้ชม ไม่สามารถที่จะขนไปได้อีกแล้วนะ อ๋อ สุดยอด โอเค ลงมาล่างก็ได้ เสร็จ เรียบร้อย ลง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  เอ้ย เดี๋ยวดิ โอเค บ้านหลายชั้นอยู่นะ ประเด็นของเพียบ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันยังอยู่ แต่เราทำอะไรไม่ได้นะ นี่แน่ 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 เสียงหาย เราว่าเสียงหาย โอเค เราลองไอ้นี่ดู ยายออกมาข้างนอกนะเมื่อกี้ ของอย่างเยอะกับข้าวก็เอาไปไม่ได้ วิมีสวนด้วย เจ๋งไปเลย เราน่าจะย้ายมาอยู่นี่นะ ใช่ไหม โอเค นี่ไงผลไม้ที่ต้องเอา เนี่ย เราต้อง อ๋อ แย่แย่แย่ โอเค เรากลับกันเนาะ แล้วเดี๋ยวให้ อะไรอ่ะ ให้ลุงกับป้าหรือไม่ เราค่อยมาอีกรอบนะคะท่านผู้ชม โอ้ย สุดยอดไปเลย มีผักเต็มเลยดีนะที่เลือกมา ก็อย่างที่บอกนะ ในคลาสมันบอกแล้วอ่ะ ท่านผู้ชม ว่าอะไรอ่ะ ของอ่ะ มีของกินเยอะมาก เฮ้ย ดูก่อน อุ๊ย อุ๊ย my god เฮ้ย พัง my god อุ๊ย อุ๊ย นี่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  ไปแล้วจ้า ไม่อยู่จ้า โอ้โห พังเฉย โอ้โห เฟลรอบที่3 อย่างน้อยๆท่านผู้ชม ในซันเดย์ โอ้ คืนวันอาทิตย์แล้วเหรอ โอเค เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ย เหนื่อย บ้านก็ต้องย้าย เดี๋ยวเราต้องย้ายไปก่อน แต่ที่แน่ๆ เราต้องไป บ้านนั้นเคลียร์ให้หมดก่อนนะ แต่บ้านมันพังจริงอะ เราคงไปอยู่ไม่ได้นะ ถึงจะมีของกินเยอะก็เหอะ เฮ้ย เหนื่อย แย่จังเลย โอเค ขวดปากฉลาม ดีกว่าทิ้งเปล่าๆนะท่านผู้ชม โอเค จัดไป ขึ้นไปดูผักแป๊บนึง โอเค ได้แล้ว เฮ้ย มันขาดอะไรอ่ะ มันขาดกาแฟ หรือเมล็ดไอ้นี่เปล่า โอ้ย แย่จังเลย ท่านผู้ชมมันขาดเมล็ดอ่ะ มีอย่างอื่นที่ทำได้ไหม โห ป้าแกบอกไม่รู้จะทำอะไร ความสามารถมีน้อยมาก งั้นก็ไปกั้นรั้วก่อนแล้วกัน โอเค ลุงเซบาสเตียน รู้สึกว่าลุงเขาเหนื่อยนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร เราได้โอกาส รอบที่4ที่เดิม ภารกิจต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ ปืนแล้วกัน ใจเย็น เฮ้ย โหเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเราล่วงลงมาเฉยเลย โอเค ห้องน้ำเรายัง ไอ้นี่ไม่หมดนะ โอเค ไอ้นี่ต่อ เสร็จ แล้วก็สวนหลังบ้านนะที่จะต้องลงไป ใช้ขวานอันนี้แล้วกัน โอ้ย โอเค ขึ้นไปต่อ ความพยายาม นี่ไงมันอ่ะ อุ้ย มีสองตัว ไอ้นี่ไงที่มันพังอ่ะ โอเค มาเอาของก่อน เรียบร้อย แล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ด้วย โอเค ขึ้นได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นตรงนี้มันก็เห็นนะ มันมีตัวซ้ายกับขวานะท่านผู้ชม เฮ้ย เราขึ้นไม่ได้เฉยเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ต้องขึ้นไปอีกรอบนึงนะ เฮ้ย ไอตัวขวาไปไหนแล้ววะ อยู่ ใจเย็น นั่นไง เฮ้ย มันต้องไม่เห็นเราเว้ย เราต้องจัดการฝั่งนี้ก่อน โชะ โชะ เอ้ย วิขวานหมดอีกแล้ว โอเค โอเค เราส่งที่ฟาร์มอีกแล้วนะ ใช้ได้อยู่ กระเป๋าเต็มอีกแล้วครับ ไปต่อ ไปต่อ ไอ้ตัวนั้นไปไหนอะ เนี่ย ถ้าเราไปก็คือ เราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ท่านผู้ชม แล้วเราไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ด้วยนะ มันก็มาหาเราไม่ได้ดิ ทำไงดีอะ กระโดดดิ อุ๊ย ดีนะที่มันไม่เห็น โชะ นี่แน่ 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 เรียบร้อย เดี๋ยว โอเค นี่คืออะไร โพสต์โน้ต เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังทีหลังนะ ตอนนี้อ่านไม่ทัน โอเค เหลือ ที่จะต้องฟาร์มก็คือข้างบนนี้กับไอ้นี่นะ สวนข้างล่างท่านผู้ชม โอเค โอ้ขวานหมดแล้วอ่ะ มีแต่สวนข้างล่าง โอเค เราไปแล้วกัน โอ้ย เหนื่อย สู้กับซอมบี้นี่ ออกไปลาดตระเวนทีนะท่านผู้ชม ฟาร์มนี่อย่างเต็มอ่ะ มันต้องรอดแล้วแหละงานเนี้ย โอเค โอเค เรียบร้อย ประเด็นคืออันนี้วางไว้ก่อน เราต้องเอา ผักกลับบ้านนะ ของที่จำเป็น อันนี้ไปแล้วก็ เอาผักทำไมมัน โอเค กลับบ้านครับ โอเค แสดง marking โอเค เราไอ้นี่ไว้นะท่านผู้ชม กลับบ้านแล้ว โอเค วันจันทร์แล้วนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอจบ part นี้ไปก่อน ต้องขอบคุณที่รับชม เจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ